เพลงแรปจีนวันคริสต์มาสจ้า
叮叮当，叮叮当，人家美国人过圣诞吃火鸡，俺喝胡辣汤。
เกิดดราม่าคนจีนที่ฉลองคริสต์มาสเท่ากับไม่รักชาติ大家好，祝你们圣诞节快乐สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคน
วันนี้อยู่ในรายการอะไรคะ
อยู่ในรายการแปลกแต่จีน สิ่งนี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นที่จีนค่ะทุกคน กลับมากันอีกแล้ว ก็วันนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆเหล่าซื้อคนเดิมเลยค่ะ ถามหน่อยว่ามันใกล้ถึงเทศกาลอะไรละ
ค่ะ
อยู่ในช่วงเทศกาลอะไร
โอ้โหดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเลย
ด้านหลังเพื่อนๆเราซื้อเป็นอะไร
คริสต์มาสนั่นเองอ่ะค่ะ
เออคริสต์มาสภาษาจีนคืออะไรคะวัน
เมื่อกี้ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า เราซื้อพูดอยู่คำหนึ่ง 圣诞节快乐ใช่ไหม
ค่ะ อ่า อ่า
ซึ่งคำว่า圣诞节นั่นนะคะจะแปลว่าวันคริสต์มาสหรือเทศกาลคริสต์มาสก็ได
อ๋อ
้
แล้ววันนี้ทำไมคะเนื่องในวันคริสต์มาส
เพื่อนๆเราซื้อนะคะ ก็เลยอยากเอาเรื่องแปลกที่เกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสหรือการเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่จีนเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ แต่ทุกคนก็คงจะงงกันใช่ไหมคะว่าเฮ้ยจีนเนี่ยเขาไม่นับถือศาสนาคริสต์ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเขาถึงเฉลิมฉลองหรือจัดงานเทศกาลคริสต์มาสจริงๆเนี่ยทุกคนเขาก็จัดนะคะ ก็มองเป็นการเฉลิมฉลองกันเนาะเหมือนกับในประเทศไทยของเราเลยค่ะทุกคน
แบบเป็นงานด้วย
ทีเนี้ยเราไปดูกันไหมว่าเขามีเรื่องแปลกอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยไหมเรื่องนี้เทรนจัดต้นคริสต์มาสแบบแปลกๆที่เราเห็นนี่คือต้นไม้สีเขียวใช่ไหมต้นสนแล้วประดับ
ต้นสนภาษาจีนว่าอะไรคะต้นสน
ต้นสนทรงชู่
อ่า
ทรงชู่ ทีเนี้ยความแปลกก็คือมันมีคลิปหนึ่งค่ะที่เป็นไวรัลดังในโต่วยินมาก โต่วยินนะทุกคนมันก็คือต๊อกต๊อกนั่นเองค่ะ แต่ว่ามันเป็นสำหรับคนจีนเล่นกันเท่านั้นนะคะทุกคน ส่วนชาวต่างชาติอย่างเราเนี่ยก็จะใช้เป็นต๊อกต๊อกนั่นเอง ก็คือเป็นคลิปของหนุ่มโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งนะคะทุกคนที่เขาเนี่ยจัดต้นคริสต์มาสให้กับตัวเอง แต่ความพีคก็คือเขาเนี่ยใช้แป้นพิมพ์หรืออันแบบเนี้ยคีย์บอร์ดเนี่ยแล้วก็มีพวกแบบแผ่นซีดีมาเรียงต่อกันกลายเป็นต้นคริสต์มาส
อ่า
หน้าตาเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน มีแปลกอีกเยอะล่ะ อย่างเนี้ยใต้คอมเมนต์นะคะ หลายคนเนี่ยเขาก็เอาต้นคริสต์มาสสไตล์ของตัวเองนะมาแชร์ต่อกัน ซึ่งก็มีทั้งแบบตลกทั้งแปลกแล้วก็แบบ create แบบมากๆ สมมตินะ เราซื้อเป็นคุณครูเราซื้ออาจารย์หนังสือมาทำเป็นต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่ามีต้นอะไรบ้าง อย่างคนนี้นะทุกคนเขาชื่อว่าอันจิ้งค่ะ อันจิ้งเนี่ยชื่อเขาเนี่ยแปลว่าเงียบ คุณเงียบนะคะ เขาแชร์ต้นคริสต์มาสของตัวเองลงมา โดยเขาเขียนกำกับด้วยนะคะว่า打工人有自己的圣诞树คนทำงานเนี่ยก็มีต้นคริสต์มาสของตัวเองนะ
อ่
นะทุกคนดูก็คือมีคำว่า收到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 สี่คำใช่ไหมคำนี้เนาะแปลว่ารับทราบค่ะ รับทราบค่ะ รับทราบค่ะเจ้านายอะไร feel เนี้ยเป็นต้นคริสต์มาสของวัยทำงานต้นคริสต์มาสก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปเลย แล้วมีคนแซวอีกนะทุกคนว่าไฟล์เสียงเขาอัดอะ 60 วินั่นอะก็คือด่าไปแล้ว
เออ
59 วิส่วนของคนนี้นะคะทุกคนก็แปลกเหมือนกันค่ะ คือเขาเอาเก้าอี้พลาสติกเนี่ยมาเรียงต่อกันกลายเป็นต้นคริสต์มาสเราซันต้านั่งไว้ข้างบน
เออ
แล้วเขาก็เขียนเพิ่มนะคะ
เขียน
เขียนว่า看到广东省的圣诞树圣灯树要吓死了哈哈ก็คือแปลนะเขาบอกว่าหนุ่มคนเนี้ยเหมือนเดินผ่านแล้วเขาก็เห็นเนี่ยเขาก็ถ่ายมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเจอต้นคริสต์มาสของมณฑลกวางตง
อ่า
ชื่อต้นว่าต้นไม้มานั่งประจำจังหวัดนั่นเอง <laughs> มีการตั้งชื่อให้ด้วย
ซานต้านั่งนะไม่ได้มานั่ง
ไม่ใช่มานั่งซันต้านั่ง มีที่แปลกกว่านั้นก็คือต้นนี้ค่ะ ซึ่งต้นเนี้ยความพีคคือเป็นการพิมพ์ฟัน พิมพ์ฟันแล้วเอาตัวแม่พิมพ์อะมาต่อกันเป็นต้นคริสต์มาส ซึ่งฟันเนี่ยทุกคนภาษาจีนนะรู้ไหมคืออะไร
คืออะไรคะ
牙齿
ยักษ์
牙齿
อ่า
ถูกต้อง牙齿ใครที่เหมือนแบบสายขี้เมาอะไร
ใช่ชอบดื่มดื่มเก๊กฮวย
ชอบดื่มเขาก็ขวดเก๊กฮวยของเขานะคะมาทำเป็นต้นคริสต์มาสกลายเป็นต้นนี้ค่ะทุกคน
เออ
ซึ่งเขาเนี่ยก็เขียนไว้ว่า之前去沈阳看见的一个酒馆外面的圣诞树แปลว่าเมื่อก่อนไปเดินที่เฉินหยางเฉินหยางเนี่ยเป็นชื่อเมืองนะทุกคนเขาก็บอกว่าเห็นต้นคริสต์มาสที่อยู่หน้าร้านเหล้าต้นนี้ถึงกับอดไม่ไหวถ่ายมาฝากทุกคนค่ะ
อ๋อ ถ่ายมา
ไปเจอมาอีกอันนึงอ่ะทุกคนเขาบอกว่าเป็นของหมาเจียงเหริน的圣诞树ก็คือเป็นต้นคริสต์มาสสำหรับคนที่ชอบเล่นไพ่นกกระจอก ก็เลย create โดยการเอาไพ่นกกระจอกของเขาเนี่ยมาเรียงเป็นต้นคริสต์มาสสายออกกำลังกายเราก็มีค่ะ อย่างคนนี้เนาะเอาดัมเบลมาทำเป็นต้นคริสต์มาส
เอาอะไรคะ
คนนี้นะคะเขาทำออกมาเขาก็บอกว่าฮ่าฮ่า太好笑这是健身人的圣诞ขำจะแย่ นี่คือต้นคริสต์มาสของคนที่ชอบออกกำลังกาย อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสสำหรับคนที่แบบว่าชอบกินชานม เขียนด้วยนะว่า这让我想到了昨天去的奶茶店哈哈เขาบอกว่าพอเห็นต้นของคนอื่นนะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบนึกถึงว่าเมื่อวานเนี่ยคือไปเจอต้นเนี้ยที่ร้านชานมมาเมื่อวานเขาก็ถ่ายเก็บไว้ก็มาแชร์ให้ดูว่ามันก็มีแบบนี้อีก
อืม อืมก็เลยถ่ายมา
แปลกเรื่องที่ 2 ก็คือคนจีนเนี่ยจะมอบและกินแอปเปิลให้กันในวันคริสต์มาสค่ะทุกคน
เฮ้ย
เอ๊ะ
ทำไมซึ่งอันเนี้ย
งงใช่ไหม
ไม่เคยเจอนะในแบบในเทศกาลยุโรปอะไรเงี้ยไม่เคยเห็น
เขาก็ไม่ได้แบบต้องกินอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
เขาจะมีแต่แบบว่าเอ้ยเขาเรียกว่ามอบของขวัญให้กันถูกไหม
ถูกต้องเราจะบอกอย่างนี้ก็คือมันเป็นการเล่นคำในภาษาจีนนั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง
อืม
คำว่าแอปเปิลในภาษาจีนนะคะในภาษาจีนเนี่ยจะพูดว่า苹果
อ่า
苹果
อืม
ซึ่งคำว่าผิงกัวที่แปลว่าแอปเปิลเนี่ยมันมีเสียงที่คล้ายกับคำว่าผิงอันผิงอันที่แปลว่าความสงบสุขนั่นเอง ซึ่งเสียงที่มันเหมือนกันก็คือเสียงพยางค์แรกถูกไหมก็คือคำว่าผิง จริงๆเขาก็เลยเชื่อมโยงแอปเปิลเข้ากับความสงบสุขนั่นเองค่ะทุกคนปิ๊ง แล้วก็ตั้งให้คืนวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ ว่าเป็นค่ำคืนแห่งความสงบสุข โดยภาษาจีนเนี่ยเขาใช้คำว่าผิงอันเย่ผิงอันเย่แล้ววันนี้นี่แหละค่ะที่คนจีนเนี่ยเขาก็จะมอบแอปเปิลให้กันและกันนะคะ แล้วก็มีการอวยพรให้กันและกัน และทีเนี้ยทุกคนรู้ไหมคนจีนเนี่ยเขาก็มีการ create แอปเปิลนะให้เป็นแบบของขวัญสวยๆไม่ได้แบบยื่นให้เป็นแอปเปิลลูกๆแบบนี้ไม่ใช่มีความ create ไปอีกก็คือ
นะคะ
อันเนี้ยเป็นแอปเปิลเคลือบน้ำตาลนะคะ และทำมาเป็นดอกไม้สวยมากทุกคนลองดู ส่วนแคปชั่นนะคะก็มีเขียนไว้ค่ะทุกคนว่า冬天的浪漫是玫瑰苹果糖花束给的ความโรแมนติกของฤดูหนาว มาจากช่อดอกไม้ที่ทำจากแอปเปิลเคลือบน้ำตาล เป็นรูปดอกกุหลาบ นอกจากเอาแอปเปิลไปทำเป็นเครื่องน้ำตาลแกะสลักแล้วใช่ไหมคะเขายังมีการเอาแอปเปิลไปห่อเป็นเหมือนช่อดอกไม้แอปเปิลแล้วก็ใส่หัวกวางเขากวางให้เขาด้วย
อ่า เหมือนชอบ เออ
เออ น่ารักไปอีกเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ก็แบบง่ายๆทำตามกันได้เลยนะทุกคน
ง่ายๆเลย
คือเขามีการเขียนภาษาจีนไว้ด้วยนะว่า别人收到的苹果ก็คือแอปเปิลที่คนอื่นได้
อ่า
กับ แอปเปิลที่กูได้ ก็คือ
เออ
我收到的苹果ก็คือแอปเปิลที่กูได้อะ
คือคนอื่นได้แบบ
แบบดูดี แต่เราคือได้มาเป็นถุงหิ้วพร้อมใบเสร็จที่เพิ่งไปซื้อมาเองป่ะไปดูคอมเมนต์我收到的苹果
เออ
แอปเปิลที่ฉันได้เนี่ย ไหนอะ ไม่มี มีคนนึงส่งมือมาเหมือนกันแล้วบอกว่า给我一个我啥也没有ให้กูอันนึงไม่มีเลยสักอันเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีอะไรเลยขอหน่อยขอหน่อยแบบนี้น่าสงสารมาก
ขอหน่อย แล้วคนนี้ล่ะคะเราซื้อเห็นมันดูเป็นกล่องๆอะไรสักอย่าง
เขาบอกว่า我女朋友非要我送给她的苹果还点名要512的ก็คือแปลว่าแฟนผมเนี่ยแบบ
อ๋อ
request Apple แบบนี้เลยก็คือแล้วก็ยังสั่งด้วยว่าจะเอา512กิกก็คือเอาไปเลย Apple นะคะคือไม่ใช่ Apple ธรรมดาด้วยนะ Apple แบบ Apple อะโทรศัพท์
โทรศัพท์ iPhone อะ
อันที่3ค่ะทุกคนบอกเลยว่านี้ก็แปลกเหมือนกันก็คือตลาดคริสต์มาสที่เซี่ยงไฮ้ค่ะทุกคนเหมือนแบบยกยุโรปมาไว้ที่จีนเลยอะแต่เนี้ยเราซื้อเห็นผ่านๆแล้วคนไปเที่ยวกันเยอะมากใครมีงบไม่พอนะคะก็ไม่ต้องไปถึงยุโรปเลยก็คือเนี่ยมาที่เซี่ยงไฮ้ก็ได้เหมือนไปงานที่ยุโรปอะทุกคนอันนี้นะคะก็คือเป็นงานตลาดคริสต์มาสเดอะบันค่ะทุกคนคือมันก็จะได้บรรยากาศคริสต์มาสแบบมากสุดๆอะทุกคนแล้วก็เข้ายากนิดนึงเนาะเพราะมันต้องมีการแย่งกันซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าไปงานนี้นะคะเป็นตลาดคริสต์มาสสไตล์เยอรมันนะคะทุกคนซึ่งจัดขึ้นในพื้นที่ริมแม่น้ำหวงผู่ค่ะทุกคนหวงผู่เนาะเป็นการแบบเน้นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็มีเสน่ห์แบบยุโรปอะไรอย่างนี้ก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่แบบว่าอยากจะไปสัมผัสเทศกาลคริสต์มาสในแบบดั้งเดิมจุดเด่นของงานนี้นะคะทุกคนก็คือจะมีบรรยากาศคริสต์มาสแบบดั้งเดิมนั่นเองค่ะตลาดจำลองความงดงามของเมืองจากเยอรมนี
เนี่ย อืม อืม ยุโรป เออใช่
ซึ่งเป็นตลาดคริสต์มาสที่มีชื่อเสียงของเยอรมนีด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีการตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่มากๆนะคะแล้วก็มีไฟประดับแล้วก็มีกระท่อมที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารและเครื่องดื่มสไตล์เยอรมันค่ะเช่นขนมปังขิง
เออเดี๋ยวเราลอง เออ
ไส้กรอกเยอรมันไวน์ร้อนมีเบเกอรี่แล้วก็ของหวานสูตรดั้งเดิมแล้วยังมีกิจกรรมการแสดงอีกการแสดงเนี่ยก็จะเป็นการแสดงดนตรีสดนะคะทุกคนแล้วก็มีคณะนักร้องประสานเสียงอะไรแบบนี้ด้วยมีเวิร์กช็อปสำหรับครอบครัวด้วยนะคะเช่นการทำเครื่องประดับต้นคริสต์มาสแล้วยังไม่หมดค่ะทุกคนเขายังมีสินค้าหัตถกรรมแล้วก็ของขวัญอีกอันนี้เหมือนเราไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะคะทุกคนแต่ว่า
เยอรมัน ใช่ มีอะไรคะ อืม เออ เราใช่เราไม่ได้โปรโมทแค่เราเห็นว่าเอองานมันแบบว่า
น่าไปข้างในเนาะก็จะมีการขายของขวัญทำมือพวกสินค้าหัตถกรรมนั่นเองแล้วก็เรามีของตกแต่งคริสต์มาสตุ๊กตาไม้เครื่องประดับแก้วอะไรแบบนี้และเผื่อใครนะคะกำลังจะไปเซี่ยงไฮ้นะคะใครไปทันนะคะก็อันนี้นะก็จะเป็นตารางการเริ่มงานของเขาเลยเนาะคืองานเนี่ยจะเริ่มวันที่
เออ
27 พฤศจิกายนถึง 28 ธันวาคมก็จะเป็นวันพุธถึงวันศุกร์ค่ะเวลา
ถึง
3 โมงถึง 4 ทุ่มเลยนะคะและจะมีวันเสาร์และอาทิตย์ด้วยเวลาเที่ยงถึง
อ่า
4 ทุ่มเหมือนกันสถานที่จัดนะคะก็จะจัดริมแม่น้ำหวงผู่นั่นเองอุ๊ยก็จะได้ feel แบบลมเนาะเบอร์เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะแต่ว่าเขาจะมีค่าเข้าชมนะคะทุกคนอยากให้ลองไปสัมผัสดูก็ได้เพราะว่าเขาอยู่ไม่ไกลเราเซี่ยงไฮ้อ่ะมันเป็นเมืองที่วัฒนธรรมค่อนข้างหลากหลายจากสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีฝั่งแบบยุโรปค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
ความแปลกอันที่ 4 เพลงแรปจีนวันคริสต์มาสจ้า
ใช่ คือปก
叮叮当，叮叮当，伢美国人过圣诞吃火鸡，俺喝胡辣汤。
จีนเขามาแหวกเขาจะเอาเป็นเพลงแรปเลยแต่มันเป็นเพลงคริสต์มาสนะที่ให้กำลังใจคนฟังด้วยนะทุกคน
แรป
แต่ว่าจังหวะมันก็จะแปลกใหม่เนาะแล้วก็ถูกใจคนจีนแบบวัยรุ่นมากๆ
อืม
一年一年过去，时间过得真快呀！我小时候感觉30岁的人都快死了。
คือเหมือนในเพลงอะเหรอซื้อเหมือนเขาร้องเป็นภาษาจีนกลางใช่ไหมคะแต่เหมือนสำเนียงมันแปลกๆนิดนึงอ่ะ
ค่ะ ใช่ไหมอันนี้เหมือนเป็นสำเนียงของคนทางภาคกลางอะไรเงี้ยทางกลางตะวันออก
อืม
ซึ่งเหอหนานเนี่ยก็คืออยู่ทางภาคกลางตะวันออก
อืม
มีความแบบเหน่อก็ได้อะใช้คำว่าเหน่อแล้วก็มีความแบบม้วนลิ้นค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะคนปักกิ่งนะ ชอบแบบเยอะแบบม้วนลิ้นเยอะ
คือเพลงเนี้ยจังหวะมันสนุกมากเราซื้อคนก็คือเอาไปเต้นด้วย
อุ้ย
ลองดู
ดูกัน
叮叮当，叮叮当，伢美国人过圣诞吃火鸡，俺喝胡辣汤，是个意思都中呗。点汁儿辣，我祝恁 Merry Christmas。
อุ้ยทุกคนใครสาย TikTok นี่ต้องตามแล้วนะ ติ้งติ้ง
เหมือนอะไรเนี่ยบทสวด บทสวดจีน
ติ้งลิงลิงติ้งลิงลิงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ใช่แคปชั่นของเขาเขาเขียนว่า来河南我请你喝胡辣汤เขาบอกว่าใครที่มาเหอหนานนะคะฉันน่ะจะเชิญคุณเนี่ยมาดื่มนะคะซุปหูล่าแต่ก็งงว่ามันเกี่ยวอะไรกับเพลงนี้
อืม
feel แบบถ้าใครมาเที่ยววันคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ไหมที่เมืองคนเหอหนานเนี่ยฉันเนี่ยจะเอาซุปนี้ให้คุณกินเลยอาจจะเป็น
อ่า
feel นั้นก็ได้แล้วเพลงนี้นะทุกคนไม่ใช่แค่ว่าเป็นเพลงแรปธรรมดาเนาะเพลงนี้มันยังสะท้อนนะคะมุมมองชีวิตในช่วงเทศกาลคริสต์มาสของชาวจีนด้วยมันก็เต็มไปด้วยอารมณ์ขันการเสียดสีกันแล้วก็มีเรื่องของการมองโลกในแง่ดีมีเรื่องของความรักด้วยเหมือนจะสื่อประมาณว่าแม้บางช่วงชีวิตของเราเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหมแต่มันก็ยังมีความสุขในสิ่งเล็กๆอย่างเช่นท่อนนี้เนาะเขาลองว่า不管你遇见什么风浪ท่อนนี้ก็จะแปลว่าไม่ว่าคุณจะเจอพายุหรือปัญหาอะไร
อืม อืม
ส่วนท่อนนี้นะคะก็บอกว่า如果办不成就先放放ก็คือถ้าหากทำไม่สำเร็จอ่ะก็พักก่อนวางมันลงก่อน 你需要好好休息躺在床上คุณเนี่ยต้องพักผ่อนให้ดีๆแบบนอนให้เต็มที่
อืม นี่
你已经很努力了不要再心慌ก็คือคุณพยายามมาเต็มที่แล้วมากพอแล้วอย่าเครียดไปเลยแบบนี้ค่ะใครที่ชอบเพลงนี้นะคะก็ไปหาฟังกันได้นะแล้วก็แบบมันช่วยฝึกภาษาจีนด้วยนะเนาะ
อืม
มาเรื่องแปลกสุดท้ายอันนี้ก็คือบอกเลยว่าแปลกที่สุดเราเห็นคนจีนเขาแบบฉลองคริสต์มาสกันอย่างสนุกสนานใช่ไหมทุกคน
เออจัดงานยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ดูแบบถูกแต่ก็มีดราม่าเกิดขึ้นค่ะเกิดดราม่าคนจีนที่ฉลองคริสต์มาสเท่ากับไม่รักชาติแรงอยู่อ่ะคือมันมีคนเขาก็เหมือนแบบโพสต์ลงโต่วยินนะคะทุกคนว่าคิดยังไงกับคนดังที่มาฉลองวันคริสต์มาสคือจากในคลิปนะคะทุกคนเขาก็มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะมากอย่างคนนี้เขาบอกว่าก็โอเคนี่แล้วก็บอกว่าอย่าจริงจังกับการรักชาติมากเกินไป
แรงแรงแรง อ่า
แล้วมีบางคนเนี่ยก็ยังตอบไปว่าแบบมันเป็นเรื่องของเสรีภาพส่วนบุคคลหรือคนนี้ก็
ค่ะ
พูดประมาณว่า爱国须理智我支持国产但我用苹果สนับสนุนแบบของที่อยู่ในประเทศนะ ก็คือเหมือนแบบมีความรักชาตินั่นแหละ แต่ฉันก็ใช้ Apple
Apple ที่คือโทรศัพท์
โทรศัพท์ แล้วทุกคนล่ะคิดว่ายังไงกันบ้าง ถ้าเป็นประเทศไทย ฉลองคริสต์มาสก็เท่ากับไม่รักชาติหรอเพื่อนๆเหล่าซื้อนะคะ ก็ขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่ดี แล้วก็วันนี้ทุกคนมีความสุขอะก็ happy แล้วค่ะ ถ้าจะให้อวยพรเป็นภาษาจีนเนาะเขาจะมีคำพูดประมาณว่า圣诞节快乐แล้วก็愿你幸福快乐
แปลว่าอะไรคะ
คือสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข และถ้าใครนะคะชอบเรื่องวัฒนธรรมจีน ชอบเรื่องแปลกเกี่ยวกับประเทศจีน ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Chinese Hack กับรายการแปลกแต่จีน หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนค่าหมาไล่กับเพื่อนแล้วซื้อ ก็อย่าลืมสมัครเป็น Membership ที่ได้ที่หน้าช่องเลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ谢谢大家再见。
Open Durian เย้。